สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับที่ โตโยต้าชัวร์นะครับผมสาขาอ่อนนุชวันนี้พบกับผมธนวัฒน์นะครับและมิสเตอร์เบิร์ดนะครับผมผู้เชี่ยวชาญเรื่องสเปคนะครับแล้วก็วันนี้มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันอีกแล้วเป็น โตโยต้า อัลติส หนึ่งจุดแปด อี นะครับผมคันนี้เป็นสีขาวมุกเลยนะครับส่วนในเรื่องของตัวรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก ก็จะเป็นเกรด หนึ่งจุดแปด อี เดี๋ยวในเรื่องตัวสเปคให้ผู้เชี่ยวชาญแนะนำได้เลยครับผม
ครับผมก็สวัสดีครับกับเบิร์ดช่วยเช่นเคยนะครับผมก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ ใน รุ่นรถตัวนี้ก็เป็นสีขาวมุกนะครับผม ครับก็เป็นล้อแม็ก นะครับผม ก็ในส่วนของตัวรุ่นทั่วไปก็เป็นตัว Dual วี วี ที ไอ นะครับผมก็เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ประหยัดอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ดิสดิสหน้าดิสหลังนะครับ อันนี้เป็นตัวดิสสี่ล้อนะครับผม ครับภายนอกรอบรอบรอบก็ ดูโฉบเฉี่ยวปกตินะครับผมก็ ไม่ไม่ไม่ผิดแปลกนะครับ ก็เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ แล้วก็กระจก เลี้ยวนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวอีกเช่นเคยนะครับผมตัวนี้ อ่า แล้วก็มาดูภายในกันนะครับผม ก็ภายในตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบาะอ่าผ้ากำมะหยี่นะครับผม แล้วก็ หน้าปัดนะครับ หน้าปัดจะเป็นดูหรูๆสปอร์ตหน่อยนะครับผม จริงๆ detail ตัวนี้ก็เรียบหรูนะครับ ตามตามสไตล์นะครับผม ก็ลูกค้าท่านใดชอบสเปคตัวนี้ก็ลองแวะเข้ามาดูที่ศูนย์บริการได้นะครับผม ศูนย์บริการโตโยต้าชัวร์นะครับผม ก็มีรถให้เลือกหลากหลายรุ่นนะครับผม ก็เดี๋ยวในส่วนของตัวราคาแล้วก็ detail ไงเดี๋ยวคุยกับพี่ฟุกอีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับส่วนลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถสักหนึ่งคันราคาเนี้ย สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับก็ถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยหรือว่าในเรื่องของตัวอยากปรึกษาเงื่อนไขต่างๆทางเรายินดีคำปรึกษา inbox มาได้เลยนะครับผมจะมีทีมงานคอยตอบข้อมูลเพื่อให้ลูกค้าได้สบายใจและเงื่อนไขการการขายยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวดูในคลิปต่อไปเราจะมีรถคันไหนมานำเสนอลูกค้าเรื่อยๆก็งั้นคลิปนี้ขอบคุณนะครับ